สวัสดีค่ะพี่น้องคนไทย รวมถึงพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ วันนี้ขอนำท่านมารู้จัก พระพุทธเมตตาเสนานาถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กองทัพบกจัดสร้างพระพุทธรูปปางมารวิชัย พระราชทานนามว่าพระพุทธเมตตาเสนานาถ มีความหมายว่า พระพุทธเจ้า มีพระเมตตาทรงเป็นที่พึ่งของหมู่ทหาร วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างพระพุทธเมตตาเสนานาถ เนื่องด้วยกองทัพบกมีแผนการจัดสร้างพระพุทธรูปบูชาและพระเครื่องของกองทัพบกโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในมหามงคลสมัยที่ทรงพระเจริญพระชนมพรรษา7 รอบในวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2554 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2555 เพื่อมอบให้แก่ผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาคสมทบจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้กับโรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบกจำนวน 37 แห่งทั่วประเทศ และร่วมจรรโลงสืบทอดพระพุทธศาสนา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะ พุทธะพุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะ พุทธะพุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท องค์ภูวนาถพ่อพระไทยศรีสยาม ชาวไทยทั่วโลกทุกประเทศทุกเขตคาม ขอถวายความจงรักและภักดี มหาเทวราชเจ้าภูมิพล พ่อพระดลให้ลูกไทยได้สุขสันต์ น้ำพระทัยทศพิธราชธรรม ส่งสุขสันต์พ้นปัญหาด้วยปัญญา พระเมตตาสุดล้ำประเสริฐยิ่ง พ่อเป็นมิ่งปกเกล้าปกเกศา น้ำพระทัยเปี่ยมด้วยความเมตตา ลูกนำพาศรัทธาในความเพียร ราชทฤษฎีเศรษฐกิจพระราชทาน เป็นทิพทานปกเกล้าเทิดเหนือเศียร บูชาพ่อน้อมใจเหมือนแสงเทียน ปกเกล้าเศียรลูกกราบทั้งชาติไทย ข้าพเจ้า ท่านอาจารย์โหรพุทธพรแข็งแรง เจ้าพิธีศักดิ์สิทธิ์โหราศาสตร์ชั้นสูง ประธานโหรจักรวาลนานาชาติ ฮีโร่ 2000 ขอกราบถวายเป็นพุทธบูชา กราบพระอรหันต์ผู้อยู่เหนือสิ่งอื่นใดในโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ ท่านท้าวมหาพรหมาธิราช บิดามารดามหาปราชญ์บรมครู พระในดวงใจ พระคุณของแผ่นดิน ขอเดชะ ขอพรพระสยามเทวาธิราช ขออำนาจพระพุทธ พระธรรมนำสดใส กราบถวายชัยมงคลองค์ภูวนัย เป็นดวงใจจักรีวงศ์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ซึ่งในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานชื่อพระพุทธรูปว่า พระพุทธเมตตาเสนานาถ มีความหมายว่า พระพุทธเจ้ามีพระเมตตา ทรงเป็นที่พึ่งของหมู่ทหาร การประกอบพิธีทางศาสนา การประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธเมตตาเสนานาถ มีขึ้นเมื่อวันอังคารที่ 16 กรกฎาคม 2556 เวลา 19 นาฬิกา ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งได้ดำเนินการผ่านเรียบร้อยไปแล้วนั้น มีพิธีหลักสองพิธีดังนี้คือ พิธีบวงสรวงเทวดาบูชาฤกษ์ 18 นาฬิกา ณ บริเวณมณฑลพิธีด้านหน้าพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยเรียนเชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานในพิธี พิธีเททองนำฤกษ์ มังคลาภิเษกชนวนมวลสาร เวลา 19 นาฬิกา โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นองค์ประธาน และอาราธนาพระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์ประกอบพิธีเจริญชัยมงคลคาถา ภายในพระอุโบสถ จำนวน10 รูป แบ่งเป็นชั้นสมเด็จ4 รูป ชั้นพรหม4 รูป ชั้นธรรม2 รูป และพระเกจิจากพื้นที่กองทัพบกภาคที่1ถึงกองทัพบกภาคที่4 ประกอบพิธีนั่งปรกอธิษฐานจิต ภายนอกพระอุโบสถจำนวน8 รูป ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบก ได้กรุณาอนุมัติให้นำชิ้นส่วนพระมหามงกุฎซึ่งมีความสูง 1 เมตร 20 เซนติเมตร มาใช้สำหรับประกอบพิธีฉลองสมโภช และถวายองค์พระประธานให้กับวัดวชิรธรรมาราม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยเรียนเชิญผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธี ในวันพฤหัสที่ 8 สิงหาคม 2556 เวลา 9:30 น.ณ วัดวชิรธรรมาราม ตำบลท่าใหม่ อำเภอมหาราช จังหวัดอยุธยา ในการจัดสร้างพระพุทธรูปครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานชื่อพระพุทธรูปว่า พระพุทธเมตตาเสนานาถ และมีพระบรมราชานุญาตให้นำตราสัญลักษณ์ การจัดงานเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ ในวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2554 มาประดิษฐานที่ผ้าทิพย์บริเวณฐานพระพุทธรูป ด้านหลังเหรียญและด้านหลังสมเด็จพระผงพุทธคุณ โดยมีแนวคิดในการออกแบบคือ เป็นพระพุทธรูปทรงร่วมสมัย ที่รวบรวมพุทธศิลป์ทุกยุคทุกสมัยของไทยเข้าไว้ด้วยกัน ใน พระพุทธเมตตาเสนานาถผู้ออกแบบพระพุทธเมตตาเสนานาถได้แก่ อาจารย์สาครโสภา ผู้ทรงคุณวุฒิด้านศิลปกรรมไทย รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร วิทยาลัยช่างศิลป์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม สำหรับพระพุทธรูปพระเมตตาเสนานาถที่อาจารย์สาครโสภาออกแบบเป็นรูปพุทธศิลป์ มีประติมากรรมด้านพุทธศิลป์สวยงามมาก โดดเด่นแต่ละยุคแต่ละสมัยคือ เชียงแสน สุโขทัย อยุธยา ธนบุรี รัตนโกสินทร์ มาผสมผสานในการออกแบบ ให้ได้เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง ปางมารวิชัยที่สวยงามสมบูรณ์ สถิตไว้ ในสมัยรัชกาลที่ 9 สืบไป สำหรับลักษณะเด่นของพระพุทธเมตตาเสนานาถ มี 5 ประการคือ 1. พุทธลักษณะขององค์พระ และพระพักตร์เป็นศิลปะในยุคสมัยสุโขทัย 2. พระมหามงกุฎ เป็นศิลปะในยุคสมัยอยุธยา 3. ฐานชั้นบนขององค์พระ แบบบัวคว่ำบัวหงาย เป็นศิลปะในสมัยยุคเชียงแสน 4. ฐานชั้นล่างขององค์พระประดับลายจีน เป็นศิลปะในยุคสมัยกรุงธนบุรี 5. พระพุทธรูปทรงเครื่อง เป็นศิลปะในยุครัตนโกสินทร์ รูปแบบในการสร้างพระพุทธเมตตาเสนานาถมี 6 รูปแบบคือ 1. สร้างเป็นพระพุทธรูปบูชาองค์ประธาน เนื้อสำริด หน้าตัก 2 เมตร 25 เซนติเมตร สูง 7 เมตร จำนวน 1 องค์ สำหรับประดิษฐานเป็นพระประธาน ประดิษฐานณวัดซึ่งคณะสงฆ์ธรรมยุตนิกายสร้างขึ้นใหม่คือ วิหารวัดวชิรธรรมาราม ตำบลบ้านใหม่ อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 2. พระพุทธรูปบูชาเนื้อบรอนนอกกะไหล่ทองคำ ขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว และขนาดหน้าตัก 5 นิ้ว 3. พระพุทธรูปบูชาเนื้อบรอนนอก ขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว และขนาดหน้าตัก 5 นิ้ว 4. พระพุทธรูปขนาดเล็ก รูปหล่อลอยองค์ เนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ เนื้อทองแดง 5. เหรียญพระพุทธรูป เนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ เนื้อทองแดง 6. พระผงพุทธคุณ การจัดสร้างพระพุทธเมตตาเสนานาถของกองทัพบก นับเป็นพระพุทธรูปแห่งมหามงคลสมัย ซึ่งไม่ได้มีการสร้างทุกปี ดังนั้น พุทธศาสนิกชน หรือบุคคลที่นับถือพระพุทธศาสนา เป็นศาสนาประจำชีวิต ควรมีไว้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองอย่างที่สุดสำหรับทุกท่านที่มีความสนใจไว้ครอบครองสำหรับตนเอง หรือสำหรับบุคคลอันเป็นที่รัก สามารถสั่งจองได้ณหน่วยต้นสังกัดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในส่วนของพิธีการศักดิ์สิทธิ์ในการจัดสร้าง พระพุทธเมตตาเสนานาถ พิธีเททองนำฤกษ์และมังคลาภิเษกชนวนมวลสาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้กองทัพบก ใช้พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ประกอบพิธีเททองนำฤกษ์และมังคลาภิเษกชนวนมวลสาร พระพุทธเมตตาเสนานาถ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ในการประกอบพิธีเททองหล่อ พระพุทธเมตตาเสนานาถ ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในวันอังคารที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2556 เวลา 19 นาฬิกา พิธีมหาพุทธาภิเษก 3 วัน 3 คืน เริ่มตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 29 กรกฎาคม พ.ศ. 2556 ณ บริเวณพุทธมณฑล ศาลายา จังหวัดนครปฐม โดยอาราธนาพระสมณศักดิ์100 รูป พระเกจิอาจารย์ 108 รูป และพระสงฆ์ 2,600 รูป จากทั่วประเทศ เป็นพระพิธีการมหาพุทธาภิเษก มวลสารศักดิ์สิทธิ์ ผงพระเก่า ตะกรุด และแผ่นยันศักดิ์สิทธิ์ ได้รวบรวมจากพระเถรานุเถระครบทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย นำมาเป็นมวลสารชนวนจัดสร้าง สำหรับพระพุทธเมตตาเสนานาถ เป็นพระพุทธรูปที่รวมพุทธศิลป์ทุกสมัย สวยงามมาก ประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ สมควรที่พี่น้องคนไทย รวมถึงพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ พี่น้องคนไทยทุกคน สมควรที่มีสิ่งมงคลสูงสุดของชีวิตคือ พระพุทธเมตตาเสนานาถ ไว้เป็นหลักใจของพี่น้องคนไทยทุกคน สวัสดีค่ะ